อตีเตในกาลอันล่วงไปแล้วมานโวอันว่ามานพมโคนามะชื่อว่ามคะ อจลคาเมในอจลคามมคธารเถในแว่นแขวนชื่อว่ามคต คันตวาไปแล้วคามะกัมมะกรณฐานัง สู่ที่เป็นที่กระทำซึ่งการงานในบ้าน วิยูหิตวา คุยแล้วปังสูงซึ่งดินร่วนปาทันเตนะด้วยปลายแห่งเท้าอัตโนทิตฐาเนในที่แห่งตนยืนแล้วกตวากระทำแล้วรมณียังให้เป็นที่อันบุคคลพึงยินดีอัฏฐาสีได้ยืนแล้วอปโรปริโสอันว่าบุรุษอื่นอีกปหริตวาผลักแล้วตังมานวังซึ่งมานพนั้นพาหุนาด้วยแขนอปาเนตวานำไปปราดแล้วตโตฐานโตจากที่นั้น อัฏฐาสีได้ยืนแล้วตัถาฐาเนในที่นั้นสยังเอง โสมานโวอันว่ามานพนั้นอกุชิตวาไม่โกรธแล้วตัสสะปุริสสะต่อบุรุษนั้นกตวากระทำแล้วฐานังซึ่งที่อันอย่างอื่นรมณียังให้เป็นที่อันบุคคลพึงยินดีอัฏฐาสีได้ยินแล้ว อัญโยปุริโสอันว่าบุรุษอื่นปหริตวาผลักแล้วนางมานวังซึ่งมานพนั้นพาหุนาด้วยแขนอปาเนตวานำไปปราดแล้วตโตปีฐานโตจากที่แม้นั้นอาถาสีได้ยืนแล้วตัถาฐาเนในที่นั้นสยังเอง โสมานโวอันว่ามานพนั้นอกุชิตวาไม่โกรธแล้วตัสสาปีปริสสาต่อบุรุษแม้นั้นกตวากระทำแล้วฐานังซึ่งที่อันอย่างอื่นรมณียังให้เป็นที่อันบุคคลพึงยินดีที่โตยืนแล้ว ปุริสาอันว่าบุรุษทั้งหลายนิขันตาผู้ออกไปแล้วนิขันตาผู้ออกไปแล้วเคหโตจากเรือน ปาริตวาผลักแล้วตังมานวังซึ่งมานพนั้นพาหุนาด้วยแขนอปเนสุงนำไปปราดแล้วโสทิตาโสทิตาฐานโต จากที่อันมานพนั้นทั้งให้หมดจดแล้วทั้งให้หมดจดแล้วอิติด้วยประการฉนี้ โสมานโวอันว่ามานพนั้นจินเตตวาคิดแล้วว่า เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพปีแม้ทั้งปวงสุขิตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งสุขชาตาเกิดแล้ว กัมเมนะอันกรรมอิมินานี้ปุญญกรรมังเป็นบุญกรรม สุขาทายเกนะ อันให้ซึ่งความสุขไม่หังแก่เราภวิตพังพึงเป็นอิติดังนี้ อาทายะถือเอาแล้วกุทาลังซึ่งจอบ อากาสิได้กระทำแล้วฐานังซึ่งที่คระมันดามตังอันมีมณฑลแห่งลานเป็นประมาณรมณียังให้เป็นที่อันบุคคลพึงยินดีปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้น สัพเพชนาอันว่าชนทั้งหลายทั้งปวงคันตวาไปแล้วอทังสุได้ยืนแล้วตถาเอวะฐาเน ในที่นั้นนั่นเทียว อาถาครั้งนั้นโสมานโวอันว่ามานพนั้นกตวากระทำแล้วอคิงซึ่งไฟ อาทาสิได้ให้แล้วเนสังชนานางแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสีตสมเย ในสมัยแห่งฤดูหนาว โสมานโวอันว่ามานพนั้นอทาสีได้ให้แล้วอุทกังซึ่งน้ำคิมหากาเล ในการแห่งฤดูร้อน ตะโตในลำดับนั้นโสมานโวอันว่ามานพนั้น จินเตตวาคิดแล้วว่า ฐานางนามะชื่ออันว่าที่รมณียังอันบุคคลพึงยินดี ปิยังเป็นที่รักสัพเพสังชนานางแก่ชนทั้งหลายทั้งปวงโหติย่อมเป็น ตังฐานังอันว่าที่นั้นอปิยังนามะ ชื่อว่าไม่เป็นที่รักกัสจิของใครๆนัตถิจะไม่มี มยามะคังสมังกโรนเตนะวิจริตุง อันว่าอันเรา กระทำซึ่งหนทางให้เสมอเที่ยวไป ปทายะจำเดิมอิโตกาลโตแต่การนี้วัตติย่อมควรอิติดังนี้ตรงนี้เป็นคำว่ากาลโตนะครับ นิคมิตวา ออกไปแล้วปาโตวะในเวลาเช้าเที่ยวกโรนโตกระทำอยู่มะคังซึ่งหนทางสมังให้เสมอ หรันโตวิจรติ ย่อมเที่ยวรันอยู่ ชินทิตวาหริตพยุตการุขสาขา ซึ่งกิ่งแห่งต้นไม้ทั้งหลาย อันควรแล้วแก่ความเป็นกิ่งอันตนตัดแล้ว พึงราน อาถะครั้งนั้น ปุริโสนว่าบุรุษอปโรอื่นอีกที่สวายเห็นแล้วนางมานวังซึ่งมานพนั้น อาหากล่าวแล้วว่าสัมมะแนสหายตวังว่าท่านกโรสิย่อมกระทำกิ่งซึ่งอะไรอิติดังนี้ โสมานโวอันว่ามานพนั้นอาหากล่าวแล้วว่า สมะแนะสหายอาหังอันว่าเรากโรมิย่อมกระทำมัคคังซึ่งหนทาง สักขะคามินัง อันเป็นเหตุไปสู่สวรรค์โดยปกติไมหังเพื่อเราอิติดังนี้ โสปริโสอันว่าบุรุษนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นอหังปิแม้อันว่าเราสหายโยเป็นสหายเตของท่านโหมิจะเป็นอิติดังนี้ โสมานโวอันว่ามานพนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า สมะแนะสหาย ตวังอันว่าท่านสหายโยเป็นสหายมะมะของเราโหหิจงเป็นเถิด สักโคนามะเชื่อว่าสวรรค์ปิโยเป็นที่รักมนาโปเป็นที่ยังใจให้เอิบอาบชนานางของชนทั้งหลายพหูนางมากโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ชนาอันว่าชนทั้งหลายทเวสองอเหสุงได้มีแล้วปัทายะจำเดิมตโตกระโตแต่การนั้น ปุริโสอันว่าบุรุษอปโรปีแม้อื่นอีก ทิสวาเห็นแล้วเตชเนซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้น ปุจิตวาถามแล้วตถาเอวะอย่างนั้นเทียวสุตวาฟังแล้วเทียวสหายโยเป็นสหายเตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นชาโตเกิดแล้ว ปุริโสอันว่าบุรุษอปโรปีแม้อื่นอีกสหายโยเป็นสหายชนานางของชนทั้งหลายเตสังเหล่านั้นชาโตเกิดแล้ว ปุริโสอันว่าบุรุษอปโรปีแม้อื่นอีกสหายโยเป็นสหายชนานางของชนทั้งหลายเตสังเหล่านั้นชาโตเกิดแล้วเอวังอย่างนี้ ชนาอันว่าชนทั้งหลายเตติงสะ33สเพปิแม้ทั้งปวงชาตาเกิดแล้วอิติด้วยประการฉนี้ มีอิติตัวหนึ่งตัวนี้นะครับแปลว่าด้วยประการฉนี้นะครับ เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นสเพปิแม้ทั้งปวง กุทาลาทิหัตถาผู้มีวัตถุมีจอบเป็นต้นในมือกโรนตากระทำอยู่มัคคังซึ่งหนทางสมังให้เสมอขฉันตีย่อมไปฐานังสิ้นที่ เอกโยชนะทวิโยชนะมัตตัง มีโยชน์หนึ่งและโยชน์สองเป็นประมาณ คามโภชโกอันว่าบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้านที่สวายเห็นแล้วเตชะเนซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้นจินเตสีคิดแล้วว่า มนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายอิเมเหล่านี้ยุตตาประกอบแล้วกิจเจในกิจอโยเค อันบุคคลไม่พึงประกอบสเจปิแม้ถ้าว่าอิเมมนุษสาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่านี้ อาหารยุงพึงนำมาอาหารวัตถุนี้ซึ่งอาหารวัตถุทั้งหลายมัจฉามังสาทีนี้มีปลาและเนื้อเป็นต้นอรัญญโตจากป่าวาหรือ ว่า กตวากระทำแล้วสุรังซึ่งสุรา ปิวยุงพึงดื่ม วาหรือว่า กระยุงพึงกระทำกรรมังซึ่งการงานตาทิสังอันเช่นนั้นอันอย่างอื่นไซ ที่จริงถ้าหากว่าเป็นวาศัพท์อย่างนี้นะครับที่จริงแล้วต้องรวบแปลนะครับแต่ในที่นี้จะแยกแปลเป็นคำๆนะครับเป็นศัพท์ๆไปนะครับเพื่อให้เห็นศัพท์ง่ายขึ้นนะครับ อาหังปีแม้นว่าเรา ละพยังพึงได้กินจีวัตถุงซึ่งวัตถุอะไรอะไร อิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นคามโภชโกว่าบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้านปุคลังยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วเนชเนซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้น ปุชีถามแล้วว่า ตุมเหอันว่าถ้าทั้งหลายกโรนตาวิจารธา ย่อมเที่ยวกระทำอยู่กิ่งซึ่งอะไรอีกอย่างนี้ เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า สามีข้าแต่นายมะยังอันว่าเราทั้งหลายกโรนตาวิจารามะย่อมเที่ยวกระทำอยู่สักขะมะคังซึ่งหนทางแห่งสวรรค์ อิติดังนี้ คามโภชโกว่าบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้านอาหากล่าวแล้วว่า คราวาสังวสันเตหินามาชเนหิเอวังกาตุง อันว่าอันชนทั้งหลายชื่อว่าผู้อยู่ของซึ่งเรือนกระทำอย่างนี้นวัตติย่อมไม่ควร คราวาสังวสันเตหินามะชเนหิอรัญญโต มัชฌะมังสาทีนี้อาหารวัตถุนี้อาหาริตุงจา อันว่าอันชนทั้งหลายชั่วผู้อยู่ของซึ่งเรือนนำมาซึ่งอาหารวัตถุทั้งหลายมีป่าและเหนือเป็นต้นจากป่าด้วย คราวาสังวสันเตหินามะชเนหิสุรังกตวาปาตุงจา อันว่าอันชนทั้งหลายชั่วผู้อยู่ของซึ่งเรือน กระทำซึ่งสุราดื่มด้วย คราวาสังวสันเตหินามะชเนหินานาปการเรกัมมันเตกาตุงจา อันว่าอันชนทั้งหลายชั่วผู้อยู่ของซึ่งเรือน กระทำซึ่งการงานทั้งหลายมีประการต่างๆด้วยวัตติย่อมควรอิติดังนี้ เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ปฏิคิปิงสู่คาดค้านแล้ววจนังซึ่งคำตัสสะคามโภชกัสสะ ของบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้านนั้น เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น เตนะคามโภชเกนะวุจมานาปี แม้ผู้อันบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้านนั้นกล่าวอยู่ ปุณปุนังบ่อยๆปฏิคิปิงสู่เอวะคัดค้านแล้วนั่นเทียว โสคามโภชโกว่าบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้านนั้น กุชิตวาโกรธแล้วจินเตตวาคิดแล้วว่า อาหังอันว่าเราเนชะเนยังชนทั้งหลายเหล่านั้นนาเสสามิจะให้ฉิบหายอิติดังนี้ คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักรัญโยของพระราชา วัตวากราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมุติเทพอาหังอันว่าข้าพระองค์ปัสสามิย่อมเห็น โจเรซึ่งโจรทั้งหลายวิจรันเตเที่ยวไปอยู่วคะพันเทนะ ด้วยการผูกกันโดยความเป็นพวก อิติดังนี้ วัจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่า ตวังอันว่าเธอข้าชาจงไปตวังอันว่าเธอขเหตวาจับแล้วเตโจเรซึ่งโจรทั้งหลายเหล่านั้นอาเนหิจงนำมาอิติดังนี้ รัญญาอันพระราชาตรงนี้ตกสระอาไปตัวหนึ่งนะครับ วุตเตตรัสแล้วกตวากระทำแล้วตถาอย่างนั้นทัสเสสิแสดงแล้วรัญโยแก่พระราชา ราชาอันว่าพระราชา อวิมังสิตวาวะ ไม่ทรงพิจารณาแล้วเทียว ราชปุริเสทรงยังราชบุรุษทั้งหลายอาณาเปสิให้รู้ทั่วแล้วว่า ตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายหัตถินายังช้าง มัทธาเปธาจงให้เหยียบเถิดอิติดังนี้หัตถินาตัวนี้หักตติยาเป็นฉัตถีนะครับ มะโคอันว่ามานพชื่อว่ามะคะ อทาสีได้ให้แล้วโอวาทางซึ่งโอวาชนานางแก่ชนทั้งหลายเสสานังผู้เหลือว่า สัมมาแนะสหายทั้งหลาย อวัสโยอันว่าที่พึ่งอัมหากังของเราทั้งหลายอันโยอื่นทเปตวาเว้นเมตตังซึ่งเมตตานัตถิย่อมไม่มี ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย อากตวาไม่กระทำแล้วโกทางซึ่งความโกรธ ปุกเลในบุคคลกถจีไหนไหน สมจิตตาเป็นผู้มีจิตอันเสมอ เมตตาจิตเตนะด้วยจิตมีเมตตาวะเทียว รัญเยจาในพระราชาด้วยคามโภชเกจาในบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้านด้วย มัทนาหัตถิมหิจาในช้างตัวเหยียบด้วย อัตนิจาในตนด้วยโหถะจงเป็นเถิดอิติดังนี้ เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นกริงสุกระทำแล้วตถาอย่างนั้น อาถาครั้งนั้นหัตถีอันว่าช้างณวิสหิไม่อาจแล้วอุปสังกมิตุงเพื่ออันเข้าไปใกล้ เมตตานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งเมตตาเนสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้น ราชาอันว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้ว อัตถังซึ่งเนื้อความต่างนั้น อาหาตรัสแล้วว่า หัตถีอันว่าช้างที่สวายเห็นแล้วมนุษย์เสสมนุษย์ทั้งหลายพหูมากณ วิสหิสติ จักไม่อาจ มัทิตุงเพื่ออันเหยียบ ตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลายขชทาจงไป ตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลาย ปริชาริตวาปกปิดแล้วกตาสาเรนะด้วยเสือลำแพนหาถิงยังช้างมัทาเปถาจงให้เหยียบอิติดังนี้ หัตถีอันว่าช้างราชปุริเสหิเตชเน กตาสาเรนะปริชาริตวามัทิตุงเปสยมาโน ตัว อันราชบุรุษทั้งหลายปกปิดแล้วซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้นด้วยเสื่อลำแพนใสไปอยู่เพื่ออันเหยียบ ปฏิกมิก้าวกลับแล้วทัวโตวะจากที่ไกลเทียว ราชานวปราชาสุตวาทรงสดับแล้วปวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วต่างนั้น จินเตตวาทรงดำริแล้วว่า การนังอันเหตุเอธาวัตถุสมิงในเรื่องนี้ภวิตพังพึงมีอิทิดังนี้ ปุกลังทรงยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้วเตชเนซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้น ปุชีตรัสถามแล้วว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายนิสายะอาศัยแล้วมังซึ่งเราณละพทาย่อมไม่ได้กิ่งซึ่งอะไรอิติดังนี้ เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสู่กราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ เอตังวัตถุอันว่าเรื่องนั่นกิ่งอะไรอิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาอาหาตรัสแล้วว่า กิระได้ยินว่าตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายโจราเป็นโจร วคพันเทนะด้วยการผูกกันโดยความเป็นพวกอุตวาเป็นวิจารธาย่อมเที่ยวไปอรัญเยในป่าอิติดังนี้ เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นปุถิงสู่ทูลถามแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพ โกอันว่าใครอาหากล่าวแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่า ตาตาแน่พ่อทั้งหลาย คามโภชโกนบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้านอาหากล่าวแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลแล้วว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพมะยังอันว่าข้าพงทั้งหลายโจราเป็นโจรอัมหาย่อมเป็นณหาไม่ได้ ปณะก็มะยังอันว่าข้าพงทั้งหลาย สักขะมะคังยังหนทางแห่งสวรรค์โสเทนตาให้หมดจดอยู่ อัตโนเพื่อตนกโรมะย่อมกระทำกรรมังซึ่งกรรมอิทังจาอิทังจานี้ด้วยนี้ด้วยคามโภชโก อันว่าบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้าน นิโยชตวาชักชวนแล้วอัมเหซึ่งข้าพงทั้งหลาย อกุศลกิริยายะเพื่ออันกระทำซึ่งอกุศล อัตโนวจนังอากโรนเตอัมเห นาเสตุกาโม เป็นผู้ใคร่เพื่ออันยังข้าพงทั้งหลายผู้ไม่กระทำอยู่ ซึ่งคำของตนให้ฉิบหายหุตวาเป็นกุชิตวาโกรธแล้วอาหากราบทูลแล้วเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ อาถาครั้งนั้นราชาอันว่าพระราชาสุตวาทรงสดับแล้วกระถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าว เตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้น โสมนัสสัปปโตเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความโสมนัสหุตวาเป็น วัตวาตรัสแล้วว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลาย ติรฉาโนอันว่าสัตว์เดรัจฉาน อย่างนี้ชานาติย่อมรู้คุณเนซึ่งคุณทั้งหลายตุมหากังของเธอทั้งหลาย อหังอันว่าเรามนุษย์ภูโตผู้เป็นมนุษย์เป็นแล้วณอสักขีไม่ได้อาจแล้วชานิตุงเพื่ออันรู้ ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายขมถาจงอดโทษเมต่อเราเถิดอิติดังนี้ จะปนะก็แลราชาอันว่าพระราชาวัตวาขันตัดแล้วเอวังอย่างนี้อัทาสีได้พระราชทานแล้ว คามโภชกังซึ่งบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้านสปุตตทารังผู้เป็นไปกับด้วยบุตรและภรรยากตวากระทำทาสังให้เป็นท่าเตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้น จะด้วย อาทาสีได้พระราชทานแล้ว หาถิงซึ่งช้างต่างนั้นกตวากระทำอโรหนิยัง ให้เป็นช้างอันบุคคลพึงขี่จะด้วย อาทาสีได้พระราชทานแล้วคามังซึ่งบ้านต่างนั้นกตวากระทำปริโภคังให้เป็นเครื่องใช้สอยยถาสุขังตามสบายจะด้วย เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า ปุญญัสสานิสังโสอันว่าอานิสงส์แห่งบุญโนอันเราทั้งหลายทิโถเห็นแล้ว อิทาเอวะอัตภาเวในอัตภาพนี้นั่นเทียวอิติดังนี้ ปัสสนะมนัสสาเป็นผู้มีใจเลื่อมใสแล้วพิโยโสโดยยิ่งมัตตายะโดยประมาณหุตวาเป็น อารุยหะขึ้นแล้วหัตถิงสู่ช้างต่างนั้นวาเรนะโดยวาระคฉันตาไปอยู่มันตยิงสู่ปรึกษากันแล้วว่า อิธานิในการนี้ปุญญังอันว่าบุญอติเรกตรังอันยิ่งกว่าอมิหิอันเราทั้งหลายกาตพังพึงธรรมอิติดังนี้ เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายกโรมะจะกระทำกิ่งซึ่งอะไรอิติดังนี้ เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลายกริสามะจะกระทำวิสมณศาลังซึ่งศาลาเป็นที่พักผ่อนมหาชนะสะของมหาชนกตวากระทำถาวรังให้เป็นของมั่นคง จาตุมมหาปเถ ในหมวดสี่แห่งหนทางใหญ่อิติดังนี้เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ปุคลังยังบุคคลปโกสาเปตวาให้ร้องเรียกแล้ววัฏกิ่งซึ่งช่างไม้ ปัทเสสูงเริ่มตั้งแล้วสาลังซึ่งศาลาปณะแต่ว่าเตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นณอทังสุไม่ได้ให้แล้วปติงซึ่งส่วนบุญสาลายะในศาลาตัสสานั้นมาตุคามานังแก่มาตุคามทั้งหลาย มาตุคาเมสุวิกตัจฉันทตายะ เพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีความพอใจในมาตุคามทั้งหลายไปปราดแล้ว